สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้พอดีครับเราเครื่องยนต์มาสามเครื่องครับ มาสำรองครับวันนั้นเรา เข็ดหลาบครับว่าเรา เขาเรียกว่า บุชรอง บุชรองก้านคลัตช์ หักครับวันนี้หักอีกแล้วครับคุณผู้ชม มาดู โอ้โห วันนี้ผมมาสามเครื่องคุณผู้ชม นี่ครับ เรามาดูกันใกล้ๆครับหักอีกแล้วครับท่านผู้ชมนี่ครับ หักนี่ครับหักอีกแล้วครับคุณผู้ชม จากตรงนี้แหม วันนี้ทำให้เรา ทำให้เรา มีงานเข้าอีกแล้วครับ วันนี้เราไม่ได้เครื่องมือมาด้วยครับซ่อมหน้างานไม่ได้ครับ เราก็คิดว่ามันดีแล้วนะครับ วันนั้นก่อนเราซ่อมไปแล้วครับวันนี้หักอีกแล้วครับ ดีแล้วครับที่เราสั่งซื้อจาก Lazada มาครับยังสินค้ายังไม่เข้ามาครับตอนนี้เจ้านี้หักเองแล้วครับ มีสองเครื่องไอ้เจ้านี้ก็ ไอ้เจ้านี้ดีครับ แต่ว่าเจ้านี้น้ำมัน <laughs> ถังรั่วครับเจ้านี้ <laughs> ถังน้ำมันรั่วเดี๋ยวเราเราจะสลับเอาครับ เราจะสลับสลับเพื่อเราจะใช้งานได้ครับ อ่ะเราสลับเอาครับเราจะสลับเจ้าตัวนี้ แกะ แกะเจ้าตัวนี้ออกครับคุณผู้ชม โอ้เข้ามาใกล้ๆครับ เราจะแกะหัวนี่ออกครับเดี๋ยวผมขอแกะครับ โอ้ แกะเจ้าตัวนี้ออกแล้วก็เอาเจ้าตัวนี้ใส่เข้าไปครับ แกะนี่ก่อนครับ เจ้าตัวนี้รั่วถังน้ำมันรั่ว โอ้โห ดีนะครับที่เรามาสองเครื่องมันจูนกันได้ครับ ท่านผู้ชมเวลาใช้ยี่ห้อก็ให้ยี่ห้อเหมือนกันครับถ้าคนละยี่ห้อใส่กันไม่ได้นะครับท่านผู้ชม อ่ะเราก็จะเอา จากตัวนี้ออกไปครับ จากตัวนี้ออกไป ตัวนี้ถังรั่ว เสร็จแล้วเราก็จะ ขันตัวนี้ออกไปเลยครับไอ้แฮนด์นะครับแต่เราก่อนจะขันแฮนด์เราก็ทำหมายไว้ครับ ทำหมายไว้ครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ก็ทำหมายไว้ครับแต่เครื่องนี้ทำหมายไว้ครับ โอ้ไม่ใช่ตัวนี้ ดีนะครับคุณผู้ชมที่เราเอามาสองเครื่องนะครับ ถ้ามาเครื่องเดียวนี้กลับบ้านเลยแล้วครับคุณผู้ชมอยู่อยู่ในป่าครับ เอาจากนี้ออกไปครับ แล้วกลับ เราก็ขันตัวนี้ออกก่อนครับคุณผู้ชม อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บโอ้โห วันนี้เรางาน ถ้าเรามาเครื่องเดียวในงานไม่เสร็จแล้วครับวันนี้นะ จากตัวนี้น้ำมันรั่วอีกครับถังน้ำมันรั่ว ต้องรอสั่งซื้อ Lazada ครับ โอเค งานนี้ เราคงจะจับ ดั้งแบบนี้ครับง่ายดีครับ แบบนี้แหละครับ โอ้คนละตัวนะคนละตัวใช่คนละตัวนั้น ก็ถือว่าเรายัง ได้ทำงานอยู่ครับช่วงบ่ายนี้นะครับ ดีผมเอามาสามเครื่องครับวันนั้นก็ หักมาทีครับเอามาสองเครื่องก็ทำงานได้เครื่องเดียวครับคุณผู้ชมวันนี้เอามาสามเครื่องครับ อย่างถ้าถังน้ำมันรั่วในหมดปัญญาแล้วครับคุณผู้ชม ต้องสั่งใหม่อย่างเดียวครับ อัพอ่า อึ๊บอ่า อึ๊บ อึ๊บ อ่ะเสร็จลุล่วงไปด้วยดี เสร็จเสร็จแล้วเราก็จะประกอบแฮนด์ ถอดแฮนด์จากตัวนี้มาครับ ตัวนี้ไม่ใส่ตัวนี้ครับคุณผู้ชม เดี๋ยวทำหมายครับทำหมายก่อน มันต้องถอดออกหมดครับเพราะว่า มันจะมีเขาเรียกมัน โอ้โหตัวนี้ถอดยากมากเลย โอ้โหคุณผู้ชม ถอดยากครับ โอ้อากาศร้อนมากครับคุณผู้ชมโอ้โห วันนี้แดดจัดจ้านครับเมื่อคืนฝนตกครับ รถผมเกือบติดลมครับ นู่นครับรถผม รถกระบะต้องไปจอดนู่นครับเพราะติดลมตรงนี้ครับเดี๋ยวจะออกไม่ได้ <laughs> นู่นนะครับไม่เป็นไรครับจอดด้วยนะ กลางแสงแดดนะครับ จอดในลมไม่ได้ครับกลัวรถติดลมจะกลับบ้านไม่ได้ครับ เข้ามาติดลมเลยครับคุณผู้ชม ถ้าอยู่ป่าอยู่เขาก็เป็นแบบนี้ครับ สถานการณ์บางครั้งมัน เปลี่ยนแปลงไปครับ ขันออกยากครับคุณผู้ชม อ้าว ใส่ตัวนี้เข้าไป อ้าว ไหนเอ่ย ตัวนี้อ้าว เดี๋ยวใส่ประกับไปก่อนครับ ขันสักตัวก่อนครับ ให้เขาเข้าไปข้างในก่อนครับ สลับกันก็ไม่เป็นไรเนาะ อ่ะ เรียบร้อย ใกล้ความจริงครับเดี๋ยวก็เสร็จครับ เราทำบ่อยๆแล้วก็ไม่ไม่ไม่ยากเท่าไหร่ครับ ก็ถือว่ายังง่ายอยู่ครับ ส่วนเจ้าตัวนี้เราเดี๋ยวเราประกอบเข้าเหมือนเดิมครับ อ่าเกือบเสร็จแล้วเกือบเสร็จครับ อ้าวขันเข้าไปครับ ที่เราขันง่ายเพราะว่าเราหัวน็อตของเราใส่จระบีไว้นะครับ ถ้าเราน็อตหัวน็อตเราไม่อัดจระบีไว้ขันยากนะครับ บางครั้งขันไม่ออกครับ ขี้เกลือกินสนิมเขาเรียกไม่ใช่ไม่ใช่สนิมเป็นขี้เกลือครับ ขี้เกลือติดหัวน็อตครับ อ้าวสำเร็จ สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ส่วนเจ้าตัวนี้ก็ นี่ครับดูเสร็จสิ่งที่เขามันหักลงไปครับท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่าครับโอ้แสงมันเข้าเนาะ ต้องเอาไว้ครั้งนี้ครับไว้ครั้งนี้ดีกว่าขอประทานโทษครับ แสงมันเข้าครับ นี่ครับเดี๋ยวเราก็ประกอบเข้าเหมือนเดิมครับ แล้วก็ เราเก็บอะไรใส่ถุงดีกว่านะครับผมว่าไม่ต้องประกอบครับเพราะมัน ไหนๆเขาก็ ไหนๆเขาก็พังแล้วครับ นี่ครับเก็บอะไรใส่ถุงเลยครับไม่ต้องประกอบครับ เดี๋ยวเราไปทำที่บ้านกันครับ นี่ครับเก็บอะไรใส่ถุงเลยครับ เออมีอะไรเอ่ยมีอะไรเอ่ย หนึ่ง น็อตสี่ตัวครบน็อตสี่ตัวครบ อันนี้เครื่องมือครับ ส่วนเจ้าตัวนี้ก็ขันเข้าไปเดี๋ยวเดี๋ยวหาน็อตหายแล้วครับเดี๋ยวหายหาย ให้หายครับ เจ้าตัวนี้ก็ขันเข้าไปนี้ครับ เอาไว้ที่อื่นไม่ได้เดี๋ยวหายครับ เสร็จเรียบร้อยคุณผู้ชม เราก็จะเก็บอะไรครับ อ้าว โอ้โหไม่ได้นะครับ เดี๋ยว น็อตหายหมดแล้วครับ แทงแบบนี้ต้องหาถุงเบอร์ใหญ่มาใส่ครับ เอาวางไว้ตรงนี้ก่อนครับเดี๋ยวเรากลับบ้านค่อยว่ากันครับ อ้าวเก็บครับเก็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 บ เราต้องซ่อมเป็นที่หน้างานนะคุณผู้ชมซ่อมเล็กน้อยๆนะครับ ก็ถือให้เราผ่านใช้งานได้ครับ คลิปนี้ก็คงจะล่ำลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนครับกดไลค์ครับกดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจคลิปนี้ก็ขอลาพ่อแม่พี่น้องก่อนเด้อครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับบ๊ายบาย <laughs>